สวัสดีค่ะทุกๆคนในคลิปนี้นะคะพี่มิก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับรถนะคะ คือเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะ <laughs> บอกเล่าความโง่เขลาของตัวเองก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่แบบจะได้เป็น ยังไงดีอะเพื่อที่จะให้หลายๆคนเนี่ยหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่เกิดขึ้นกับรถของตัวเองนะคะพี่มิ คือเดี๋ยวต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะคะ ว่าพี่มิเองก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถนะ เป็นแค่ผู้ใช้รถมือใหม่คนนึงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าประสบการณ์อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากน้ำหอมเจ้าปัญหานะคะ พี่มิก็ไปได้น้ำหอมติดรถอันนึงมาเป็นยี่ห้อที่ขึ้นชื่อแหละนะคะ ก็ขายอยู่ในห้างเลย แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะน้ำหอมยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างเป็นอันตรายกับรถนะ อันนี้พี่มิก็เพิ่งมารู้หลังจากที่เกิดเหตุอันนี้นี่เองนะคะ พี่มิก็เอาเจ้าน้ำหอมอันนี้แปะติดไว้ที่ช่องแอร์นะคะ แล้วก็คือเวลาผ่านไปผ่านไปเป็นเดือนนะ พี่มิเองก็ไม่ได้สังเกตเลยนะคะ มันก็ติดอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนั้นนะ เราก็ก็ขับไปก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย จนวันหนึ่งนะคะ ที่พยายามปรับแอร์อยู่นะคะ แล้วก็มือไปเลื่อนหลุดมันโดนทำให้พี่มิช็อกกับสิ่งที่เห็นข้างหน้ามากนะคะ คือมันเกาะจนแบบว่า มันไม่ได้เกาะอย่างเดียวนะ มันเกาะแล้วก็มันกัดช่วงนี้ค่ะ เสียหายเลย ช่วงบริเวณนี้ที่แบบสีขาวมันขาดหายไปอะพี่พยายามแกะนะ ตอนแรกไม่รู้ไง คือยิ่งแกะก็ยิ่งเละนะคะ ตอนแรกที่เห็นก็ตามสไตล์คนมีรถนะคะ พอเห็นอันนี้แล้วแบบอื้อหือพี่มิก็เลยเอารถเข้าศูนย์แล้วก็ไปสอบถาม คือตั้งใจว่าถ้ามันเป็นการเปลี่ยนค่าบริการราคาหลักพันแบบนี้ก็ตั้งใจจะเปลี่ยนแหละ ยังไงมันก็คือ มันเห็นแล้วมันแบบสะดุดตาจริงๆนะคะ แต่ศูนย์เขาประเมินราคาบอกว่า สองหมื่น นะพี่มิ อื้อหือ มองว่า สองหมื่น เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ ก็เลยตัดใจไม่ได้ใช้บริการกับทางศูนย์นะคะ แต่เขาบอกว่าเวลาที่เปลี่ยนเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะกรอบ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยน จอของเขาไปด้วยนะคะ เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายสูง พี่มิก็เลยพยายามค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ในกลุ่มของรถที่พี่มิใช้นะ ซึ่งก็ได้ความคิดเห็นได้ข้อคิดได้คำแนะนำอะไรหลายๆอย่างนะคะ จากผู้ที่ใช้รถเหมือนกัน ก็เลยวันนี้จะ พาเจ้ารถลูกรักคันนี้นะคะ ไปแก้ไขด้วยกันนะ ซึ่งวันนี้พี่มิก็ทำการนัดพี่ช่างที่ร้านบริการทำ service เกี่ยวกับเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นัดเขาไว้เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปพี่มิขอดื่มหาอะไรดื่มเย็นๆให้ชื่นใจสักแก้วหนึ่งค่ะ วันก่อนมีน้องแนะนำนะคะ บอกว่าให้พี่มิลองดื่มจูนดูนะคะ รสชาติดี งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปลองดื่มจูนกันค่ะ สวัสดีค่ะ รับจูนหนึ่งแก้วค่ะ ขอโอนได้ไหมคะ ไม่ต้องใส่ถุงอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่นี่เขาร่มรื่นมากเลยนะคะ จริงๆแล้วก็คือบริเวณนี้ค่ะ แถวรัชโยธินนี้ก็คือทางผ่านที่จะไปศูนย์ service ที่เขาเปลี่ยนจอให้พี่มินะคะ ก็เลยแวะซื้อ Coffee Mika สักแก้วหนึ่ง อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่คะอีกประมาณสิบนาทีจะไปถึงนะคะ
ได้ครับอ่าเดี๋ยว เป็นโชว์รูมเข้าโชว์รูมมาครับ
พี่มิก็เอารถเข้าไปจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพี่ช่างเขาก็ให้ข้อมูลนะคะ ว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงในการติดตั้งค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็มาเรียกมาดูรถแล้วนะ คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเช็คงานกันดูนะว่าสภาพตอนที่เสร็จแล้วเป็นยังไงค่ะ โอเค พี่ขออนุญาตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ค่ะ
ปุ๊บนะคะ สตาร์ทรถมาก็คือจะติดเองอัตโนมัติเลย ถ้าเจอ
ค่ะ อันนี้เลยไหมคะ
อ่านี่ค่ะ ก็ได้ค่ะหรือว่าข้างในก็ได้แล้วก็บวกเพิ่มได้ค่ะอันนี้ก็คือวางแล้ววางเรา
อ่านี่ก็คือ เอาโอ้กดผิด โอ้ยกดว่า
อ่ะ
โทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามาค่ะ
ค่ะค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่พี่ขอบคุณมากนะคะ ได้ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเอ่อ
ได้เลย
ถ้าเจอปัญหา
ได้เลย
คือเจอแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยให้ใช้ก็
อ่ะฮะ ตอนยังไม่ชัดยังไม่รู้หรอกไม่รู้จะถามอะไรเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะโทรหานะคะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะฝากขอบคุณพี่ผู้ชายด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ จอเดิมนะคะ ซึ่งจอมันก็ยังแบบดีหมดทุกอย่างเลยนะ อ่าอ่ะ นี่ค่ะ อือหือ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่พี่เขาทำอยู่เนี่ยก็เกรงใจนะคะ อยากจะให้พี่ช่างเขาทำงานได้อย่างเต็มที่ก็เลยไม่ได้มีการถ่ายทำแต่อย่างใดนะ แต่หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่มีก็ค่อนข้างพอใจมากเลยทีเดียวนะ กับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่านี่ไม่ใช่ความจำเป็นนะคะ เป็นอะไรเกี่ยวกับ ความรู้สึกทางอารมณ์ล้วนๆเลยนะพูดจริงๆ เพราะว่ารถเนี้ยพี่มีก็ก็รักเนาะรถของเรานะคะ เมื่อมันเกิดความไม่สวยงามขึ้น แล้วมันอยู่ในจุดที่เราเห็นด้วยสายตาทุกครั้งเวลาที่ขับพี่มีก็เลยคิดว่า อืม ถ้าเกิดว่า แบบเปลี่ยนได้แล้วเราขับไปแบบมีความสุขมากขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากที่พี่มิได้ทดลองเทสระบบเสียงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นคนที่ ชอบฟังเพลงมากๆเลยนะคะ ระหว่างขับรถ แต่ว่าเวลาที่พี่มิอัดคลิปเนี่ย หลายๆคนก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะ เนื่องจากว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะ มีผลตามมาได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่แทรกขึ้นมาในคลิปวิดีโอเนาะ แต่ถ้าไม่งั้นเนี่ยนะคะ เวลาขับรถทางไกล หรือแม้กระทั่งขับรถในเมืองเองก็ตามนะพี่มิ ชอบฟังเพลงเอาง่ายๆแล้วก็เสียงเพราะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบอารมณ์ดีขึ้นด้วยนะคะ คือจากคำแนะนำของพี่ช่างอะนะคะ เขาก็บอกว่าเจ้าเครื่องอันนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะส่งกำลังขับที่ดีกว่าอันก่อนนะ ก็จะทำให้เสียงเพลงเนี่ยค่ะมีมีความเพราะมากขึ้นนะ ซึ่งพี่มีก็คิดว่าเออมันก็จริงนะ จากจุดนี้เองนะคะทำให้พี่มีตัดสินใจได้ ได้ง่ายมากขึ้นในการที่จะเปลี่ยนทั้งกรอบแล้วก็เปลี่ยนทั้งจอเลยนะคะ จากตอนแรกที่คิดว่าเปลี่ยนแค่กรอบก็พอนะ เนื่องจากว่ามันไม่สวยงามนะคะ แต่พอพี่เขาอธิบายแบบนี้ก็คือแบบเออเราอยู่ในรถอะเสียงเพลงมันก็ เป็นอย่างหนึ่งนะที่ไม่ใช่เป็นอย่างหนึ่งอะเป็นเป็นสิ่งหลักเลยนะคะ ที่พี่มิจะต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามันเพิ่มความสุขให้เราในการขับรถ และยิ่งพี่มิขับรถทางไกลค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนค่ะ ถามว่าการเปลี่ยนจอแบบนี้มันมีความจำเป็นไหม ก็ว่ากันง่ายๆเลยมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกความชอบมากกว่านะคะ ถ้า แบบจะทำก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเอ๊ะมันเหมาะสมกับเราไหม เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็พี่มิก็ว่าก็ค่อนข้างมีราคาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามันตอบโจทย์ความสุขในการขับรถของเราได้ก็ ก็น่าทำค่ะ และสำหรับสายคนทำคลิปแบบพี่มินะคะ อันนี้คือชอบมากๆเลยนะ เจ้าจออันนี้นะคะ ยึดเกาะกล้องได้ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นจออันเก่าเนี่ย เวลาพี่มิกดอะไรไปนะคะ มันจะไม่ทำงาน แต่ว่ากล้องอันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมียางจุ๊บไปเกาะไว้นะคะ แต่ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ อันที่แล้วอ่ะมันจะทำอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลย ถ้ามีอันนี้เกาะอยู่นะคะ ถือว่า อืม ค่อนข้างพอใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ